ลิปนี้ควายดำทำเกษตรจะมาแนะนำสารกำจัดวัชพืชที่เป็นสารกลุ่มใหม่เพิ่งวางออกจำหน่ายไม่นานนี้นะครับสารตัวนี้มีชื่อทางการค้าว่าอีรากอนอีรากอนคือสารอะไรควายดำทำเกษตรจะเล่าให้ฟังนะครับอีรากอนคือสารที่ชื่อว่าซาฟลูฟีนาซิลเป็นสารกำจัดวัชพืชในกรุ๊ปสิบสี่หรือกรุ๊ป E มีกลไกในการไปยับยั้งการสร้างโปรโตพอร์ไฟริโนเจนออกซิเดสหรือชื่อย่อว่า พี พี โอ ที่เป็นตัวสำคัญในการสร้างคลอโรฟิลล์ส่งผลให้เกิดการสูญเสียความสมบูรณ์ของเยื่อหุ้มเซลล์อย่างรวดเร็วนำไปสู่การรั่วไหลของเซลล์การตายของเนื้อเยื่อและสุดท้ายคือการตายของวัชพืชในที่สุดนะครับอีรากอนออกฤทธิ์ทั้งคุมและฆ่าโดดเด่นในการกำจัดวัชพืชที่มีเมล็ดใหญ่แล้วก็วัชพืชใบกว้างใช้ร่วมกับกลูโฟซิเนตและไกลโฟเซตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืชได้นะครับอีรากอนยังเร่งให้วัชพืชแสดงอาการไหม้ภายใน สามถึงสี่ วันอีรากอนไม่มีไอระเหยจึงปลอดภัยมากกว่ากลุ่ม ทู โฟร์ ดี นะครับและอีรากอนยังมีระยะปลอดฝนสั้นเพียงหนึ่งชั่วโมงก็แนะนำให้เอาอีรากอนไปบวกกับไลฟ์ไลน์นะครับหรือสารกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเมื่อบวกกันแล้วจะเสริมประสิทธิภาพของกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมทำให้สามารถกำจัดวัชพืชได้ทุกชนิดอัตราการใช้ผสมกันอีรากอนแล้วก็ไลฟ์ไลน์หรือสารกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมใช้อัตราอีรากอนสิบกรัมบวกกับไลฟ์ไลน์ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรอีรากอนบวกกับไลฟ์ไลน์กำจัดวัชพืชได้ทุกชนิดทั้งหญ้าเล็กที่มีความสูงไม่เกินสิบห้าเซนหรือหญ้าใหญ่ออกฤทธิ์แบบไม่เลือกทำลายปลอดภัยต่อพืชประธานระยะปลอดฝนสั้นสามารถใช้ได้ทั้งพืชไร่แล้วก็พืชสวนและโดยเฉพาะทุเรียนแนะนำให้ใช้อีรากอนบวกไลฟ์ไลน์กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมกำจัดวัชพืชในสวนทุเรียนทั้งวัชพืชฤดูเดียวเช่นหญ้าขจรจบหญ้าตีนนกและวัชพืชข้ามปีเช่นหญ้าคาหญ้าซันกาดหญ้าแห้วหมูจะทำให้หญ้าตายไวขึ้นแล้วก็ชะลอการกำเนิดของหญ้าในฤดูต่อไปใครที่สนใจอีรากอนติดต่อสอบถามได้ที่ร้านพรสวรรค์การเกษตรอยู่เยื้องกับสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านอ่างอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับก็อยู่เส้นมะขามขลุงใครที่เคยผ่านไปผ่านมาตรงเส้นมะขามขลุงครับก็จะสังเกตเห็นร้านพรสวรรค์อยู่เลยเซเว่นบ้านอ่างไปสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเป็นร้านขายปุ๋ยใหญ่ๆอยู่ซ้ายมือนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่อยากได้ตัวอีรากอนสามารถสอบถามไปได้ที่ร้านพรสวรรค์การเกษตรขอบคุณครับ